ค่ะ รวมรถมือ 2 jk แนะนำให้ชมกับรถยนต์ Honda City นะคะ คันนี้แจ้งจดทะเบียนในปี 06 นะคะทุกท่าน เครื่องยนต์ VTEC ค่ะ ตัวท็อป 1.5 เกียร์ออโต้ ปี 06 เครื่องดีใช้งานปกติค่ะ ประหยัดด้วยนะคะ เกียร์ออโต้ CVT สามารถใช้งานขับขี่ได้ปกติ แอร์เย็น เพลงเพราะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า ปรับข้างเป็นไฟฟ้า สภาพภายในสวยด้วยเบาะหนังค่ะ โทนสีดำ ตัวท็อปสุดนะคะ ช่วงล่างดีเลี้ยวสุดไม่มีดังค่ะ มีดิสเบรก4ล้อด้วยนะคะ สีสันรอบนอกเดิมๆค่ะ ราคาคันนี้นะคะ 65,000 บาท เอกสารครบเป็นรถบ้านแท้ไม่เคยแก๊สค่ะ ท่านใดกำลังมองหาไปใช้งานกันอยู่นะคะ เข้าไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันก่อนได้ค่ะ รถอยู่แถวสำนักงานเขตสายไหมกรุงเทพ เน้นติดต่อโดยตรงและเดินทางไปดูด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์สูงสุดของตัวท่าน ทางด้านแอดมินเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้ชมกันเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ